สวัสดีครับผมจ่าซอยนะครับผมคืออยากส้มม่วงนะครับผมเนาะก็เลยว่ามื้อนี้สิมายำมะม่วงกินนะครับผมเนาะ มายำแซ่บๆนำกันครับผมขั้นตอนแรกเราก็ใส่พริกป่นไปก่อนครับผมหนึ่งบวงนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำตาลไป สองช้อนโต๊ะนะครับผมเนาะนี่ใส่ไปเลยพูนๆนะครับผมอันนี้เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับผมเนาะ แล้วเราก็ใส่ผงชูรสนะครับผมสักครึ่งบ่วงนะครับผมใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า แล้วเราก็ใส่ข้าวคั่วครับต่อไป ข้าวคั่วก็สิใส่ประมาณจัก สองช้อนนะครับผมหรือว่าช้อนครึ่งหรือว่าบ่วงครึ่งนะครับผมเนาะหรือว่าแล้วแต่คนมัก มักหลายก็ใส่หลายนะครับเนาะ มัดปากไว้ดีๆก่อนฮู้สิเข้านะครับผมแล้วก็เราก็ต่อไปเราก็ใส่อิหยังนี่ ปลาแดกปลาแดกแม่ปลาร้านะครับผมเนาะสองบ่วงสามบ่วงครับผมใส่ไปเลยสามบ่วงปลาแดกยายนี่ก็แซ่บอยู่นะครับผมแต่มันอาจ ไอ้เขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์มันบ่ค่อยดูบ่ดีครับผมแล้วก็ใส่น้ำปลาไปอีกสามบ่วงครับผมแล้วก็ตามตบท้ายด้วยหอมแดงนะครับผม คนบัดนี้คนให้เข้ากันคนไปคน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 คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผมคนไปจนเราคิดว่ามันสิเข้ากันพู้นนะครับผม ให้ไอ้บักพริกเครื่องปรุงหยังมันแตกออกจากกันเข้าเนื้อนะครับผมคนไปสักหน่อยนะครับผม ไปคนไปเรื่อยๆนะครับผม พู้นน่ะเฮ้ยหน้าตาเป็นตากินบ่เนาะอู้ซิเบิ่ง อืมอีกคำหนึ่ง อืมแซ่บพู้นน่ะเบ้อแล้วก็ตักใส่จานนะครับเบ้อสีสันเบิ่งแหน่ครับผม กล้องโทรศัพท์ถ่ายมันก็เลยสีบ่แจ่มปานใดครับผมกวาดเอาทั้งเบิดของแซ่บอย่าจ่งมันไว้ นี่อย่าจ่งมันไว้ครับผมไป สวัสดีครับผมมายำหมกม่วงแซ่บๆครับผมมา แซ่บๆนะครับผมหน่วยหนึ่งนะครับนี่หน่วยหนึ่งกินผู้เดียวบักหลายหนึ่งนะครับผมนะขั้นตอนการเฮ็ดก็ได้เบิ่งกันไปแล้วนะครับผมนะมา แซ่บๆนะครับผมบ่ได้กินส้มโดนนะครับผม คำแรกคำแรก อืม บอกเลยครับ นัวกลมกล่อม มะม่วงเปรี้ยว แซ่บๆครับผม อืม แซ่บอีหลี มาเด้อครับเด้อ หลังจากที่บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อ ส้มบักม่วงบ่ได้กินจักเทื่อ มา อืม คำใหญ่อยู่นั่นเนี่ย อืม กินบะหมี่ขี้เหี้ยเนี่ย อืม เดี๋ยวสอบมาวะ เผ็ดแต่เด้อ เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้บ่เบิดดอกวะ เผ็ดเผ็ดย่างขี้เหี่ยวเนาะ กะ เอาไปซ้ำนี่เนาะ กินบ่เบิดว่าแซ่บเดี๋ยวจะกินไปเรื่อยๆนะครับผม แซ่บอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะไปละบ๊ายบาย เผ็ด